Where you got seed?
Yeah.
You got อ๋อเขาให้เข้าไป Thank you so much.
这是
Do you know what is this?
Yeah.
ป้าจะถามเขาเกี่ยวกับเห็ดหลินจือ Do you know what is this? You know? You don't know that?
<laughs>
Lychee.
呀，
หลินจือ
邻居邻居，
<laughs>
呀
Yeah, หลินจือ โอ้โฮ เข้าใจดี เขาให้ดูผักเขา ป้าถามว่า เธอได้เม็ดมาจากไหน แล้วเขาเปิดประตูให้ป้า เขาคงไม่เข้าใจ อุ๊ย อันนี้ป้านึกว่าเป็นฟักแม้ว อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นบวบนะคะ ส่วนอันนี้
呀，
What is this?
退休，
Can eat?
也也一，
Right?
呀，退休，
ฮะ
需要好，
อ๋อ
<laughs>
ถ้าแปลน่าจะเป็นบำรุงเลือด แล้วก็แก้เจ็บคอ ว้าว เขาใจดีมาก ป้าแค่ถามเขาว่าเธอได้เม็ดมาจากไหน เขาเปิดประตูให้ ไหนป้าลองชิมสิ
好一，
อืม ฮะ
好一，
Yeah,
呀，
can eat.
呀呀
อืม อืม ป้าอยากเอาไปปลูกจังเลยอะ ป้าอยากเอาไปปลูกแต่ป้าส่งภาษากับเขาไม่ได้ เพราะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วดูตรงนั้นมันจะเป็นดอก ดอกมันคงจะอร่อย เขาเขาชี้ไปตรงเส้นเลือดตรงข้อศอก ตรงข้อพับ เวลาจะเจาะเลือดน่ะค่ะ เขาชี้ไปตรงนั้น ป้าว่าเข้าใจว่ามันจะต้องบำรุงเลือด แล้วเขาชี้ไปที่คอ แล้วก็แก้เจ็บคอ คิดว่าอย่างงี้นะคะ ป้าอยากขอเขาจังเลย อืม เอ่อ นี่ เนี่ยคือเขาปลูก เนี่ย ป้าจะเด็ดแล้วก็จะบอกเขา
，Yeah, OK，
โอเค ป้าส่ง signal Can I have one? โอเค เด็ดเลย เขาบอกโอเค ป้าจะเอาไปปลูก นี่ ป้าจะเอาไปปลูก
<laughs> 啊，
Right?
呀呀来，
อ๋อ
你说呀
อะฮะ โอ้
呀，嗯嗯嗯，
Yes. From this.
呀，叫这个菜，
Wow. And and this one, what's this? What's that flower?
你说，
อะฮะ
你 说
What's that?
那个
ขิงแน่เลย อ๋อ
红卫，红卫进去啊，你说
อ๋อทุง ทุงวุย
嗯，
ทุงวุย
红卫女，
อืม ว้าว I gonna
嗯，
put เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
呀。
โอ้โฮ ดูผัก โอ้โฮ Look at this. เขาให้ป้าอีก ว้าว เขาให้ป้าอีกรู้ไหม เขาไปเด็ดให้ป้าอีก ฮัลโหล I เอ่อ It goes away. เออ <laughs> เขาเด็ดให้ป้าอีกแน่ เขาใจดี ฮัลโหลเจม That on when they say that for มด
No.
I don't know. ว้ายเขาเด็ดให้ป้าอีก ดู ดูผักบุ้งเขา มันเป็นผักบุ้งที่ใส่เย็นตาโฟนะเนี่ย ป้าดูแล้วมัน หรือว่ามันเป็นผักบุ้งจีนแล้วพอมันโต มันก็เป็นผักบุ้งเหมือนกับใส่เย็นตาโฟ เขาเด็ดให้ป้าอีกแน่ ใบอันเนี้ยค่ะ ป้าจะเอาไปปลูกแล้วก็จะเอาไปให้พี่ที่เดินป่าด้วยกัน เอ็มขอบคุณน้องๆ ห้าสิบสี่ กำลังใจนะคะ ยัง ยังไปไม่ถึงวัดเลย
Yeah.
ว้าว โอ้ยป้าจะเอาหลินจือให้เขา
No.
You don't want?
<laughs> Yeah. Yeah.
โอ้ย
Yeah.
Thank you so much. เขาเด็ดให้ป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ป้าจะถามเขาโอ้มันสื่อภาษายากมากอะเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไอเด็ดไม่รู้ ป้าจะเอาไปปลูกครั้งหน้าถ้ามันปลูกไม่ขึ้น แต่คิดว่ามันปลูกขึ้น ป้าจะมาขอเขาอีกค่ะ เขาใจดีมาก ส่วนเม็ดผักบุ้งเนี่ย seed seed
Yeah, yeah.
where where you got seed?
Oh, no? Yeah.
Where?
Yeah, yeah.